สองสาม สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Maxker Channel วันนี้พี่แม็กจะมาทำว่าวนกก้านมะพร้าวกันตอนแรกเรามาตัดก้านมะพร้าวกันเลยก้านมะพร้าวมาแล้วนะครับผมเรามาตัดไม้ไผ่กัน ตัดไม้ไผ่นะครับผมก็ระวังโดนมือหน่อยนะครับทุกคนใช้ไม้แข็งๆตีอย่างนี้เลย โอเคทุกคนของพี่แม็กก็น่าจะได้แล้วนะครับผมโอเคได้แล้วครับผมได้ครึ่งอย่างนี้แล้วนะครับผมเราก็มาตีอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเอาไปทำซี่โครงของว่าวนะครับผมตีกันเลย ส่วนน้องๆทำครั้งแรกนะครับผมระวังมือระวังเท้ากันหน่อยนะครับเดี๋ยวจะโดนเอานะครับส่วนขั้นตอนนี้นะครับพี่แม็กก็จะตัดตรงนี้เลยนะครับผม แม็กทำตัวไม่ใหญ่มากนะครับผมตัวเล็กนะครับทุกคน ตัดกันเลย โอเคพอได้มาลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมเหลาไม้ไผ่กันเลย เหลาไว้ได้สักพอประมาณนะครับผมเป็นตัวใหญ่นะครับผมก็เอาเหลาแบบใหญ่ๆเลยแต่ถ้าเป็นตัวเล็กนะครับผมก็เอาเล็กๆนะครับทุกคนพี่แม็กก็จะเอาประมาณนิ้วก้อยนะครับทุกคนแบบนี้เลย นี่อย่างสวย โอเค เดี๋ยวมาบากกันครับผมขั้นตอนต่อไป ตอนนี้นะครับผมก็มาแซะใบมะพร้าวออกก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็ แซะใบมะพร้าวออกเสร็จนะครับผมก็จะไปบากไม้ไผ่ซี่โครงของว่าวกันที่สำคัญนะครับผมแซะใบมะพร้าวออกให้หมดนะครับผมถ้าออกไม่หมดนะครับผมมันจะติดกระดาษยากนะทุกคน นี่ก็แซะออกพยายามแซะออกให้หมดนะครับแบบนี้เลย พอแซะออกหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปวัดตัดให้เท่ากัน นี่นะครับผมก็มาตัดกันเลย วัดก่อนนะครับผมให้เท่าๆกันนะครับทุกคนตัดพยายามตัดให้ครั้งเดียวพี่แม็กตัดสองสามครั้งอย่างนี้นะครับผมระวังตัดไม่เท่ากันนะทุกคนนี่ของพี่แม็กก็เท่ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปตัดอีกข้างนึง เราก็มาวัดปีกก่อนทุกคนว่าจะเอาแค่ไหนนะทุกคนวัดให้เท่าๆกันนะครับ ถ้าวัดไม่เท่ากันนะครับผมอาจจะไม่ขึ้นได้เลยนะครับ นี่ของพี่แม็กก็เท่ากันแล้วนะครับผมแล้วก็ตัดได้เลย น้องๆคนไหนตัดครั้งแรกนะครับผมก็ระวังนิ้วมือนะครับผม นี่ได้มาแล้วส่วนปีกข้างบนนะครับผมพี่แม็กก็จะใช้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมก็เอาเชือกมามัดมัดมัดอย่างนี้เลยครับผม ตอนนี้นะครับผมพี่แม็กก็จะบากแบบนี้เลยตรงหนึ่งสองสามนะครับผม เป็นแต่ปีกสองแล้วก็ส่วนหางหนึ่งนะครับผมมาบากกันเลย บากก็พี่แม็กก็จะบากซ้ายขวาอย่างนี้เลยนะครับผมบากไม่ต้องลึกมากนะเดี๋ยวไม้ไผ่เราจะขาดนะทุกคน บากพอประมาณให้ก้านมะพร้าวมันจะใส่ลงไปได้นะครับมันจะได้แบบไม่เลื่อนนะทุกคนแบบนี้เลย นี่แม็กก็จะได้สามบากแบบนี้เลยครับผมทุกคน โอเคขั้นตอนนี้ก็มามัดก้านมะพร้าวกันเลยครับผมพี่แม็กก็จะมัดแบบนี้เลยครับผมเหมือนช่อตายนะแต่มาผูกอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดึงครับผมมันจะลูดได้นะครับผมเดี๋ยวดูกันว่าลูดได้ยังไง แบบนี้นะครับผมแล้วก็ลูดได้เลยครับผมทุกคน ผูกแบบนี้มันจะแน่นนะทุกคนแล้วก็ ไม่หลุดด้วยนะครับลองไปลองเอาไปทำดูนะครับผมติดอ่างเฉยเลย <laughs> ก็เอาไปด้วยนะครับผมพี่แม็กติดอ่างนิดนึงนะทุกคน กันเลย นี่ทุกคนมันจะรูดอย่างนี้เลยครับผม ดึงให้แน่นนะทุกคนแล้วก็ผูกหลายๆทบเลยก็ได้นะถ้ากลัวไม่แน่นนะครับผม ส่วนพี่แม็กก็จะพันหลายๆทบเลยนะครับผมพี่แม็กก็กลัวไม่แน่นเหมือนกันนะทุกคนแบบนี้เลย นี่พอเสร็จแล้วนะครับผมก็ผูกอีกด้านหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนมาผูกอีกด้านกันครับผม แบบนี้เลยนะครับต่อมาแล้วก็ผูกอีกด้านหนึ่ง ผูกเหมือนตามเมื่อกี้เลยนะครับผมแบบนี้เลยครับผมแล้วก็ดึง มัดหลายๆทบไปเลยนะครับผมเพื่อกัน กันหลุดนะครับผม นี่พี่แม็กก็เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวตัดนี้ออกก็เรียบร้อยครับผมได้ปีกบนครับผม นี่พี่แม็กทำมาครบแล้วนะครับผมปีกบนปีกล่างนะครับผมแล้วก็ส่วนหางมันนะครับผมแบบนี้เลยพี่แม็กก็จะตัดตรงนี้ออกนะครับผมเพื่อที่จะให้มันเท่ากันกับครึ่งปีกนะครับผมแบบนี้เลยต้องวัดด้วยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวมาตัดตรงนี้กันนะครับผม แม็กก็จะเอามาวัดแบบนี้เลยครับผมพี่แม็กก็จะตัดหักครึ่งหนึ่งนะทุกคนครึ่งหนึ่งของปีกนะครับผมนี่แบบนี้พอได้ครึ่งหนึ่งแล้วพี่แม็กก็หักเลยนะครับผม ส่วนน้องๆดูไม่ทันคนไหนดูไม่ทันนะครับผมก็สามารถกรอกลับไปก็ได้นะครับผม วัดทั้งสองด้านเลยนะครับผมเพื่อที่จะให้มันเท่ากันนะครับถ้าวัดไม่ดีวัดไม่ตรงนะครับผมอาจจะไม่ขึ้นได้เลยนะครับผม โอเคเราได้ส่วนหางแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปผูก ปีกกันดีกว่านี่เรามาผูกปีกกันเลยผูกปีกนะครับผมพี่แม็กก็จะผูกเหมือนเดิมเลยนะครับผม เหมือนช่อตายเลยนะแต่มาเอาเอามาทับกันสองรอบครับผมแล้วก็จะลูดได้เลยแบบนี้นะครับผม พี่แม็กก็จะผูกแบบนี้ทั้งสามอันนะครับผมปีกสองแล้วก็ด้านล่างอีกหนึ่งนะครับผมแบบนี้ทุกอันเลยนะครับผมวิธีการ ผูกนะครับก็สลับกันผูกนะครับผมผูกอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็หมุนหมุนสลับกันนะครับผม นี่ก็จะแบบนี้เลยนะครับผมผูกแล้วแล้วก็หมุนหมุนนะครับผมหมุนซ้ายขวามันจะได้แน่นนะทุกคนแบบนี้เลย พยายามดึงให้แน่นนะทุกคนดึงไม่แน่นนี่ปีกหลุดได้เลยนะเวลาขึ้นขึ้นเวลาขึ้นติดลมบนนะปีกหลุดได้เลยนะจะร่วงเอานะครับทุกคน นี่ของพี่แม็กก็แน่นเลยนะไม่หลุดด้วยนะทุกคน นี่พี่แม็กผูกได้สามอันแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวมาผูกดึงเชือกอีกรอบนึงทุกคน น้องๆคนไหนเคยเล่นกันบ้างเอ่ยน่าจะมีเคยเล่นหลายคนนะ ถึงฤดูว่าวแล้วทุกคน ไปหาทำเล่นกันครับผมสนุกมากเลยนะพี่แม็กชอบเล่นมากตอนสมัยเด็กๆนะทุกคนตอนนั้นพี่แม็กก็ม มัดไม่ค่อยแน่นนะ ขึ้นไปแล้วก็หลุดกลางอากาศก็มีนะทุกคนแบบนี้เลย โอ้โหแบบหลุดกลางอากาศนะทุกคนหน้าแตกเลย ตัวก็ไม่ขึ้นนะทำเมื่อก่อนนะบางตัวก็ไม่ขึ้น แต่ตอนนี้นะครับผมพี่แม็กทำเริ่มถนัดแล้วนะเริ่มแบบขึ้นทุกตัวแล้วนะทุกคน เมื่อก่อนก็พี่แม็กแบบมัดไม่ตรงวัดไม่ตรงอะไรเงี้ยมันก็มีส่วนนะทุกคนที่จะไม่ขึ้นนะครับผมตอนนี้ก็วัดพยายามวัดตรงครับผมวัดตรงมีชัยไปกว่าครึ่งครับผมอย่างนี้ดีกว่า ขั้นตอนการมัดนะครับผมพี่แม็กก็มัดเหมือนเดิมทุกครั้งเลยนะครับผมก็เลย ได้อย่างนี้เลยนะครับผมทุกคนก็ดึงดึงดึงตามพี่แม็กได้เลยนะครับผมไม่มีอะไรยากครับผมทุกคน แบบนี้เลย ดึงเชือกลงมานะครับผมแล้วก็ผูกเหมือนเดิมเลยนะครับผม อย่างนี้ โอเคทุกคนนี่ทุกคนของพี่แม็กก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวปลูกปีกกันครับผม มัดปีกกันทุกคน ขั้นตอนนี้ก็ดึงเหมือนเดิมเลยครับผมพี่แม็กก็จะผูกเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับผมหมุนหมุนหมุนนะครับผมหมุนซ้ายขวามันจะแน่นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดึงปีกกันนะครับผมขั้นตอนนี้นะครับดึงปีกก็ดึงไม่ต้องเยอะนะครับผมดึงพอประมาณนะทุกคนดึงให้พอแบบโต้ลมได้นะครับถ้าดึงเยอะเกินไปมันอาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะครับผม พี่แม็กก็จะดึงประมาณสี่สิบห้าหรือว่าสี่สิบประมาณนั้นนะครับ นี่ก็ผูกไปทีละข้างนะครับผมก็ดึงแล้วก็ผูกให้แน่นนะครับผมนี่พี่แม็กก็จะดึงอย่างนี้เลย โอเคทุกคนพี่แม็กก็ผูกเสร็จแล้วนะครับผมเหลือแต่ ซี่โครงมันนะครับผมตอนนี้นะเหลือแต่เอวมันนะครับผมต้องใส่เอวให้มันด้วยนะทุกคนว่าวนกก็จะมีเอวนะครับผม นี่แบบนี้เลยปีกงอประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาผูกเอวของมันกัน โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาผูกเอวกันครับผม ผูกเอวนะครับผมพี่แม็กก็จะผูกเหมือนเดิมเลย แต่ตอนขั้นตอนนี้นะครับผมจะผูกยากนิดนึงนะทุกคนมันจะเลื่อนนะครับผมเราจะผูกย้ายเลื่อนนะครับผม ถ้าน้องๆคนไหนไม่มั่นใจนะครับผมว่าจะผูกชับหรือเปล่าว่าจะหลุดหรือเปล่าก็ผูกหลายๆทบเลยก็ได้นะครับเหมือนพี่แม็กผูกประมาณ สองสาม ทบนะครับผมมันจะถึงจะแน่นนะ จากนั้นก็เอาเชือกอีกข้างหนึ่งมาผูกอย่างนี้เลยแล้วก็ หัวแม่ชี้นะครับผมแล้วก็ถือไว้อย่างดี อย่างนี้นะครับผมแล้วก็มัดเลยโอเคพอได้แล้วนะครับผมพอได้ข้างนี้แล้วนะครับผมเราก็ไปมัดอีกข้างกัน นี่ทุกคนพี่แม็กก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมข้างนี้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยหรือเปล่านะครับผมเอวของว่าวนกพี่แม็กนะครับผมนี่โอเคทุกคนเสร็จแล้วครับผมอย่างสวยขั้นตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาติดกระดาษกันครับผมติดกระดาษนะครับผมขั้นตอนนี้เราต้องติดให้แน่นๆนะครับผมกาวอย่ากลัวเปลืองนะทุกคน ใส่ไปเลยให้มันติดให้ดีขึ้นให้ดีก็พอแล้วทุกคนกาวเปลืองไม่เป็นไรนะสำหรับพี่แม็กนี่ ส่วนน้องๆคนไหนหัดทำครั้งแรกนะครับผมทำไม่ได้ก็ฝึกเรื่อยๆนะน้องๆทำครั้งแรกอาจจะไม่ได้ทำครั้งที่สองอาจจะได้ก็ได้นะครับอย่าเพิ่งท้อนะครับผมท้อได้แต่อย่าถอยนะครับ ตอนนี้ใกล้จะฤดูว่าวนะครับผมเลยพี่แม็กไปหาซื้อกระดาษนะครับผมก็ยังไม่มีนะตามร้านค้านะครับผมพี่แม็กซื้อกระดาษมาได้สองแผ่นเองทุกคนมันมีแค่สองสีนะตอนแรกพี่แม็ก คิดว่าจะทำสีธงชาตินะครับผมธงชาติไทยนะครับแต่มันไม่มีนะครับผมสี สีขาวไม่มีนะครับผมมีแต่สีน้ำเงินกับสีเขียวนะครับผมโอ้โหสีแดงก็ไม่มีนะเลยซื้อมาสองสีติดสองสีก็ได้เหมือนกันนะครับผม ตอนการติดนะครับผมเราก็มาตัดแบบนี้เลยนะครับผม ตัดระวังโดนเชือกนะครับผมโดนเชือกนี่งานหยาบเลยนะทุกคน นี่ตัดแล้วนะครับผมแล้วก็ ลากาวแล้วก็ติดมาอย่างนี้เลยนะครับผมให้เหลือนิดนึงนะตัดให้เหลือมานิดนึงโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาติดสีเขียวกันครับผม กาวไปเลยเยอะๆอย่าไปกลัวเปลืองทุกคนแบบนี้เลยครับผม จากนั้นก็เอากระดาษสีเขียวของเรามาติดได้เลย ติดก็ให้เหม่อๆกับกาวของเราหน่อยนะครับผมอย่างนี้เลยจะได้สวยนะทุกคน นี่ว่าวนกของพี่แม็กก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมีหัวใจด้วยเดี๋ยวไปวิ่งให้ดูครับผม
พี่แม็กมาลองวิ่งให้ดูนะครับผมจากที่ทำเสร็จมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่แม็กมาลองวิ่งให้ดูครับทุกคนมาลองดูกันครับผมว่าจะขึ้นดีหรือไม่ดีครับผมมาลองชมกัน สองสาม นี่นะครับทุกคนตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับผมพี่แม็กขึ้นเริ่มบนเลยนะปล่อยเชือกหมดขอดเลย หมดหมดไอ้นี่เลยครับผมปล่อยเชือกหมดเลยนะขึ้นอย่างสูงนี่พี่แม็กถืออยู่นะทุกคน โอ้ ลมลมไม่ค่อยแรงนะแต่คือก็ขึ้นแล้วนะครับผมขึ้นขึ้นลมบนแล้วนะติดลมบนแล้วเห็นไหมทุกคน เล็กๆนะครับผมนั่นเล็กๆนะครับผมนี่ ตกวงช้างหน่อยนะครับผมตกวงช้างหน่อยเพราะลมยังไม่แรงมากนะครับผม
สรุปลมหมดครับทุกคนวางไปแป๊บหนึ่งลมหมดนะครับผมพี่แม็กก็เลยเอาลงเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พี่แม็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม็กทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ